นี่ฟาร์มสวัสดีครับนะ ไม่ได้พอกัน หลายมืออยู่ครับนะช่วงนี้ก็ ขังคอก จะ ว่านเขาสามรอบครับนะผู้เฒ่าเพิ่นไปว่านอยู่บ่ รอดนะครับนะ คือ มีปัญหาอยู่ครับแต่ก็นี่ก็ มาเบิ่ง <coughs> งัวครับนี่มือที่สองครับ ปล่อยแหน่ขังแหน่ครับมือที่สองที่ขังคอกนะครับนี่ ก่อนเกลือแตกแล้วครับนะ เวลากันแล้วเราสิบโมงกว่าครับนะก่อนเกลือดูถ่ายๆมันแตกแล้ว คอกคอกนี้ครับนะคอกของSanMinifarmเป็นหลักครับนะ คอกไม้ครับนี่ ก็ สภาพเขาอยู่ประมาณนี้ครับนะ ตอนเช้าสิบโมงกว่ากับบ่เช้าครับได้เวลาปล่อยพอดีครับนะแต่ว่าบ่ได้ปล่อยนะก็เอา ฟางมาใส่แต่เมื่อคืนครับนะฟางเก่านะครับแต่เมื่อคืนเมื่อเช้ามาใส่น้อยๆครับนะ นี่น้อยๆซ้ำนี่ครับนะก็ ใส่ฟางเหลืออยู่แล้วครับนะบรรยากาศเท่ากับ ห่านครับ นี่ครับมาใส่มื้อเช้าน้อยๆครับ จืนแฉะครับฝนตกซุมื้อครับแต่ว่าตกยามแลงนะครับนะ สี่ห้าโมงแลงเอานี่คาบออกมาครับ คาบออกมาพี่ดึงออกมาพี่ครับนะ เอ่อพอดีตรงนี้พระท่านได้จัดการเรื่องเอ่อ แยกเขตคอกใหม่แล้วว่าท่านได้จัดการห้างครับนะห้างให้งัวน้อยครับนะ แต่ก็บ่ บ่เข้าใจว่าคอกอื่นเป็นคือSanMinifarmบ่เพราะว่า เพิ่นจะแย่งกันกินครับนะ แย่งกันกินถ้าเอาใส่แต่เฉพาะเพิ่นครับด้านนู้นนะครับเพิ่นบ่ค่อยกินครับนะ สมมติใส่ตรงกลางนี่ให้งัวน้อยงัวใหญ่ก็มาแย่งกินครับนะนี่ แม่แดงนี่ครับแย่งกิน แย่งงูกินนะครับนะ ก่อนเกลือกินดีทุกตัวครับนะ สำหรับก่อนเกลือโอ้เสียงหนวกหูครับนะหนวกหูน้ำหานเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไก่หน่อยครับ เฮ้ย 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 ไก่เป็นอีหยังที่แบบ บ่ค่อยหูเรื่องครับ บ่หนีครับสิแล่นไปหาแต่เขาครับนะไก่ เจอห่านนี่จัดการจัดการไปหลายรายแล้วครับนะ ไม่คิดว่าอย่างไรครับถ้าบ่ปล่อยก็นี่ครับบ่มีคนเบิ่งครับ คอกเพิ่นนะครับเนาะคอกห่านกับ น้ำเพิ่นท่านได้เปลี่ยนยามแลงหมดครับเนาะ น้ำให้เพิ่นอาบเพิ่นล้างโตครับนะ จะฮุกแน่นอนครับจัดการบ่ไหวครับช่วงนี้บ่มีเวลาแล้วครับอยากน้ำเขาน้ำหนามแน่แล้วก็ เออ ดูแลงัวคนเดียวแล้วครับเนาะ สองมือนี่ ช่วงนี้คนเดียวล้วนๆเลยครับเนาะมีคนเบิงซอยเลย ช่วงนี้ อัดคนเดียว รู้สึกว่า ก็จะลำบากอยู่แหละครับนะแต่ก็ ไปลงไปล้างเลย ไปเลย เฮ้ย ต้องสู้กันไปครับนะเลือกทางนี้สายนี้แล้วก็ นะว่ากันไป นี่ก็ เป็น ห้างฟางไม้ผสมเก่าอันเก่าครับน้ำใส่เมื่อเช้านี่ก้อนเดียวครับนะก็แบ่งๆกันไปทุกโซนครับนะ แล้วก็ กินบ่เหมือนดอกครับครับนี่เพราะว่าไปตัดหญ้าให้เป็นห้องทองครับนะจริงๆเพิ่นก็บ่กินแล้วล่ะนี่ กินหมดคืนมั้งเมื่อคืนใส่เต็มห้างอยู่ครับเนาะ กินไปเรื่อยๆนี่มันก็พักผ่อนไป แม่น้ำตาลอยู่นี่กับแม่แดงครับนะ นี่ เพราะว่ามีแต่ตัวนี่ให้ครับนี่สองตัวนี่ให้สุดในคอครับเนี่ยแม่น้ำตาลกับแม่แดง แต่เป็นจ่าฝูงอยู่ก็คือ แม่แดงเริ่มจะ แข็งแรงแน่นะครับเริ่มจะ สู้แม่น้ำตาลได้แล้วนะ ก่อนหน้านี้แม่น้ำตาลสู้แม่แดงตอนนี้แม่แดง สู้ได้แล้วครับนะ ปกติเพิ่นก็เป็นจ่าฝูงหลักครับนะ นี่ก็คุณลูกเพิ่นครับน้องน้อยนอนอยู่พุ่นนะแล้วก็ น้ำตาลกับลูกชายเพิ่นครับเนี่ยอาจจะยับไปยับมาครับช่วงนี้ใจห่อนๆนิดหน่อย มือบ่นิ่งครับนะ เกลือแร่อยู่ครับนะก่อนเกลือหากิโลนะครับนะ บ่โดนครับนะประมาณเดือนอย่างหลายครับนะ จะ สามก้อนครับนะจะก้อนหนึ่งก็อยู่นี่ครับนะ นี่ก็แม่ทองสาวเขาเนี่ยจะเป็นบุญโฮมครับนะทองลาโมครับนะ สมโชคกับทวีซับออกไปแล้วครับแม่แม่บุญโฮมนี่ เพิ่งจะมาทองปีนี้ครับนะ หายอยู่ตัวเดียวครับนะ เพราะว่า บ่สูมู ลูกแม่นวลครับลูกใหญ่ลูกในคอกครับเนี่ย บ่หันหน้ามาเลยครับนะ ตะกี้ก็เชื่องครับนะพ่อสน ตะไคร้แล้วก็ จับดูฉีดยามันก็เริ่มจะมีปัญหาเนี่ยแล้วก็ มันจะว่าเขาไก่ได้ที่เก่าครับนะ อ่ะทางนี้เขาก็ครบแล้วนะสำหรับสองสองโซนนี่ ไปเบิงทางปูนครับนะนี่ กลน้ำกลร่องครับนะ ฝนครับ ฝนมาไก่เคียแน่หมาควัดแน่ครับนะ คอกหมูนะครับนะมันก็โรงเก็บฟางเฮาแล้วก็ ที่พักรถ แนมไกลๆนี่เห็นงัวไป เป็นงัวผู้ใดนอนเนาะขี่รถ ขาวๆ ปั่น เป็น งัวแม่ดอนครับแม่ดอนพอวอนนี่ครับไก่ก็มักจะเคลียร์ออกมาครับนี่ ไก่เคลียร์ เคลียร์ฟางเคลียร์ฝุ่นออกมาครับนะ SanMinifarm ถ้ามีเวลาจริงๆถ้ามีคนตัดหญ้าจัดหยังหรือว่าจัดการนี่SanMinifarm ก็จัดการคอกเลยครับนะแต่เฮ็ดคนเดียวมันทุกอย่างครับนะ ทุกอย่างแล้วก็จะบ่มีเวลาครับนี่ <laughs> เป็นจังได โชคทวีน้อยก็ตื่นเนี่ยครับหลังๆนี่ ตื่นๆเนี่ยตีเพิ่นดุครับเพิ่นดื้อครับเริ่มเริ่ม เป็นสาวแล้วก็ดื้อครับ ดื้อก็ต้องถึกแซ่ครับนะ ถึกแซ่แน่ยักน้อยครับเนาะ แม่นี่บ่ ลูกกินนมก็จริงครับตัวเอื้อนนี่ตัวอื่นนี่ อ้วนนะครับตัวนี้บ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดครับนะสำหรับ เอ่อสมโชคนี่ก็โชคทวีครับนะลูกสาวเพิ่น น้องน้อยสุดครับ บ่ฮู้ว่าแม่เพิ่นเป็นแนวใดทั้งฉีดทั้งหยังบำรุง กะทุกอย่างแล้วนะ แต่ว่าเกลือ เอ ดี สาม อี ก็จัดให้นะบำรุงก็ฉีดเรื่อยๆครับทายพยาธิก็เรียบร้อยครับนะแต่ว่าท่านฟื้นครับนะตัวอื่นเริ่มฟื้นมาโดนแล้วครับนะ ส่วน สมโชคนี่คือบ่ฟื้นครับเป็นท้องแรกเพิ่นนะครับเนี่ยนะ รุ่นเดียวกันกับบุญโฮมครับเนาะหืม หืม โชคทวีโชคทวี ไข่แน่แล้วครับเริ่มจะ กินยาแล้วกินฟางแล้วนะเริ่มจะพอเบิงขึ้นมาเนี่ยครับสำหรับโชคทวี มากล่องบ่ครับหืม พอเบิงขึ้นมาแน่ครับโชคทวีหน่อย ส่วนแม่คุ้นครับนะเลี้ยงคือ บ่ย่านคนครับนะ เข้าใกล้ได้บายได้ง่ายๆครับนะครับแม่กับลูกนี่ครับนะ ของนี่ก็มีนี่ครับนะ หนึ่งแล้วก็ คู่หนึ่งที่บ่มีปัญหาครับนะแล้วก็นี่ครับ นี่ก็ได้เลยเสมอครับนี่ นี่บ่มีว่าย่านคนเลยครับนี่ลูกแม่นวลตัวที่สองครับ ตัวที่สองในคอกนะครับนะแล้วเพิ่นก็จากไป พ่อลูกสาวเพิ่น ทอฝันได้ หนึ่งปีพอดีเพิ่นแม่เพิ่นก็จากไปนะครับนะ อ่าเป็น อ่าเป็นเหตุในคอกครับนะสายรัดคอเป็น ขามันไปสอดแล้วก็มีคนเบิ่งยามคืนนะครับนะ คลิปนี้ก็เลยจะบอกไป เพราะว่า อุบัติเหตุครับนะ พอดีมันเป็นหล่องครับเขามาขนฝุ่นขนปุ๋ยออกแล้วมันเป็น หลุมลงไปแล้วครับเพราะตกครับนะอยู่ปากคอกน้อยๆครับนะ อ่าปัญหาก็เลย บ่มีคนเบิ่งครับSanMinifarmกับบ่สำบายเหมือนกันพอดีจังหวะของเพิ่นครับนะ นี่ครับนี่เอามาให้ครับนี่บ่กินครับนะ ต้องให้ชิดกันนะครับสองอันนี่สองตัวนี่ต้องให้ น้ำกัน ต้องให้นี่ครับ ติดติดกันมันจะแย่งกันกินครับจะถึงจะว่ากินแน่แต่ว่าถ้าบ่ นี่ครับโซนนี้เอาไว้ ใส่ห้างเสียซื้อครับ ปกติล่างห้างเฟืองนี่มัน หลายตัวครับเนี่ยตะกี้คอกมันก็แคบอยู่ซ้ำนี่พอดี มันโซนกันหลายต้องแบ่งโซนครับนะแบ่งโซนกันเลย นี่ครับ เฮ็ดให้ คอกกว้างขึ้นนะสำหรับท่อฝันแน่นอนกว้างขึ้น อันนี้ก็กลายเป็นสองตัวครับแม่ลูก คอกนี้ก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สี่ล็อกนะครับนะสี่ล็อกล็อกกลางครับมีแม่ แดงกับแม่ เอ่อแม่ลูกนะครับแม่แดงกับแม่น้ำตาล ล็อกพุ่นก็เป็นบุญโฮมล็อกนี้ก็ท่อฝัน แล้วก็ ล็อกตรงนี้ก็เป็น สมโชคกับทวีศัพท์นะครับนะ ส่วนน้องหน่อยเขาก็นอนหันหน้ามาอยู่ครับนะกับ กินก้อนเกลืออยู่กับเป็น น้ำตาล น้ำแดงครับ น้ำตาลน้ำแดง <laughs> นี่ก็กินดีกันครับนะ แต่ว่าให้เพศผู้ต้องเป็นก้อนสีแดงครับนะแต่ว่า ข้านหาครับเนาะกินน้ำกันไปโหลดครับเนาะสีใดก็กินได้ที่เก่าครับเนาะ เป็นเกลือแร่อีกกันแต่ว่าเราบ่ทันได้ผสมพันธุ์ท่านหยังท่านได้แยกคอกค่ะจังซี่ก็บ่มันอาจจะมีปัญหานะครับเป็นเกลือแร่ชนิดเดียวกัน นะบ่ได้เลี้ยงสืบพันธุ์อีหยังนะ มันใหญ่ขึ้นไปก็จะลองลองเปลี่ยนเองครับบ่เปลี่ยนก็กินจังซี่ไปนะเพราะว่า <laughs> เราบ่ได้ใส่เลยบ่ทันได้ใส่กินนมบ่ครับนะหิว ก็ อันนี้ก็จัดการน้ำเป็น นี่ครับนะ ห้างใส่น้ำเพิ่น ตรงริมคอกนะครับนะการ ริมคอกให้เพิ่นไหลออกด้านนี้นะครับไหล สันสันใส่ตรงกลางครับนะปัญหาคือ ใส่ห้างกะมันบ่มีร่างน้ำเราบ่ได้จัดการนะครับจัดการแบบง่ายๆครับนะ ทางทางต่ำพุ่นครับนะทางต่ำทางต่ำก็ให้ไหลไป ออกไปสู่นี่ครับทางน้ำครับไหลมาทางนี้ครับนะ จะเป็นห้องน้ำลงไปนี่ อ่านี่ครับ อยู่ด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นร่องลงมานี่ครับนะร่องน้ำลงมานี่ โซนนี้ก็จะ เป็นคอก คอกฉุกเฉินแล้วก็ ยึดเป็นจริงนะครับนะยึดยึดไปเลยเป็นโล่งรถเก่านะครับ ซึ่งย้ายไปอยู่ด้านล่างแล้วนี่ก็ เอ้เขามารังวัดครับ ก็มาเฮ็ดหยัง วัดที่ครับ วัดที่กัน นี่ครับนะแล้วก็ ตัวนี้เป็นสามตัวครับแม่ลูกสี่ตัวทั้งหมดนะครับแต่แยกครับนะโดนหมูส้นครับนี่ก็จะ นี่ของหมึกคืนครับบ่ได้ให้เพิ่มนะครับของเมื่อวานอัดหลายครับ อัดไปก่อนก็กว่าครับ นี่แม่อึ่งเผานี่ หวงกินครับนะ น้ำก็อยู่ตรงกลางครับรับสองตัวครับนะ อาจจะแคบแน่นะแต่ว่ามันเป็น โล่งเป็นที่เก็บของเก่านะครับมันก็มีหลังคาเลย พอดีงัวหลายอยู่นี่ คือเพิ่นแตะกอนบ่มีปัญหาหลังๆมาตำกันส้นกัน ต้องแยกออกครับนะก็เลยเฮ็ดเป็นโซนเป็นบล็อกไป นี่ก็บ่ทันได้แล้วครับปรับปรุงบ่ทันได้แล้วแต่ว่าก็จักสิเฮ็ดจั่งใดครับเนาะบ่มีเวลาเอาซะเลยครับนะSanMinifarm บ่มีเวลาเลย ก็ ก็ต้องค่อยๆขยับขยายไปจั่งซี้ล่ะครับนะเฮ็ดไปเรื่อยๆค่อยปรับปรุงไปนี่ก็ เป็นมาเฮ็ดอ้อมคอกให้แล้วก็ที่เหลือSanMinifarmก็ปรับปรุงเอาครับเนาะ เอ่อนั่นนี่บ่ทันแล้วดี ผ้านี่ก็มาตีให้นะครับเนาะต่อพอ แล้วก็มาแก้ไขไปเรื่อยๆครับนะห้างบ่ทันแล้ว ก็ ด้านล่างก็จะเป็นสวนหญ้าเนาะนะเป็น พื้นที่มีครับแต่ว่าการบริหารจัดการอาจจะ บ่ได้ปานใดเพราะว่า อืมติด เจ้าของที่นะ <laughs> เจ้าของที่เพิ่นบ่ทันยินยอมเต็มโตครับนะ นี่ครับจะเป็นที่ปั่นหญ้านะเนี่ย เป็นโรงรถใหม่ที่ อ่า ที่สร้างใหม่นะ สร้างปีนี้ครับนะลงทุนไปอยู่ราวๆ เอ่อแต่ค่าของก็ตก สองหมื่น ครับนะ รวมค่ามันค่านี่ก็อยู่แล้ว สองหมื่น กว่านะครับนะ นี่ก็จะตัดมื้อนี้ก็จะตัดตรงนี้ครับนะกับด้านล่างจักหน่อยครับนะ ตรงนี้ก็จะตัดไปหลายครับนี่มื้อนี้ เผลอๆจะบ่ไปตัดด้านล่างนะครับเอาจากด้านบนเลยแล้วกันเลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่า ไปด้านล่างสิบ่ตัดหมดครับ ด้านล่างท่านได้แก่แห้งปานใดครับนะเอา ข้างบนเลยดีกว่าครับนะมื้อนี้ จัดบนนี้เลย แต่ว่าจะใช้เวลามาหลอกนะครับนะมาหลอกเอาหญ้าแก่เอานี่หากออกครับนี่ นี่หลอกจังซี่ครับเนี่ยตัดออก นี่เมื่อวานครับนะสร้างเมื่อวาน ฟางมาตากแดดไว้ก่อนครับนะพอดี สันล่างครับสันล่างเพิ่นจะมี วางกับพื้นแล้วมันจะเป็นจังซี่ครับมันผุครับนะ เอามาตากแล้วก็ นี่ครับผุเป็นจังซี่ ฟางเขาก็อยู่ประมาณนี้ครับนะ อาจจะพอได้รุ่นอยู่ครับปีนี้เนาะ แต่ว่า ไฮไลท์ปีนี้นะขังคอกดุครับนะ บ่มีเวลาแล้วก็จะไปเลี้ยงกะ หญ้าฝนตกแน่บ่ตกแน่แล้วก็พื้นที่ก็เริ่มน้อยลงครับนะก็อาจจะ ขังคอกแน่ครับในบริเวณ ฟางตากแดดไว้แต่เช้าแล้ว เนาะเดี๋ยวก็จะเก็บเขาครับนะแล้วก็จะไปตัดหญ้ามาปั่นนะครับเนาะ ปั่นประมาณนี้ครับเครื่องปั่นเขาก็อยู่นี่แล้วก็นี่ครับแปลงด้านล่างประมาณตัดหลายแล้วครับเนาะ นี่ก็สำหรับ แปลงปล่อยนะครับนะแปลงปล่อยซึ่งมีน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นอ่างน้ำเพิ่งจะสั่งมาครับนะอาจจะบ่ค่อยดีปานใดแต่ก็พอได้ใช้ครับนะ <laughs> เฮ้ยฮ่าเฮ้ย ฮ่า เฮ้ยฮ่า มาแล้วใส่ โอ้ครับพูดครับพูดครับพูดครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น ตัวแรกนะครับ ที่ได้ผลผลิตมานอกนั้นก็ซื้อมาสามตัวนี่ครับนะ อีกสองตัวไปใส่บ่ฮู้ครับนะ ผลผลิตตัวแรกครับนะ นี่ครับ บ่ย้านคนนะครับนะ สภาพเบิ่งแปลงร่าง แต่ว่า โดนเหียบซะแล้ว <laughs> แปลงร่างนะครับนะเมื่อวานตัดครับนะตัดไปหลายครับนะหายเมื่อละขอบด้านนู้นครับนะ นี่ครับที่เหลืออยู่ริมๆนี่ครับน้อยๆริมนี่จะปล่อยไว้ก่อนครับนะ ว่าจะตัดมื้อนี้คือสิตัดด้านบนดีกว่าครับนะนี่แปลงปล่อยเฮากะ อ่าหญ้าบ่ทันยาวครับแล้วก็มีเศษไม้ครับพอดีรื้อครับนะรื้อตรงนี้นะครับทำรั้วนะครับนะ รื้อตรงนี้ปกติอ่าประตูอยู่ด้านนู้นนะครับนะประตูอยู่ด้านนู้นนะครับนะริมสุด กะรื้อจะแบ่ง แบ่งกรรมสิทธิ์กันนะแบ่งที่แบ่งกับน้องสาวนะครับนะของSanMinifarmมาอยู่โซนโซนซ้ายนี่ครับนะน้องสาวจะอยู่โซนขวานะครับเนาะ เป็นทางตรงกลางครับนะ อ่าอาจจะได้น้อยเพราะว่า คนที่อยู่นำน้องสาวก็เป็นแม่เป็นพ่อเป็นแม่น้องสาวอยู่นำพ่อแม่ก็ ให้เพิ่นได้หลายแล้วก็SanMinifarmอาจจะ คนเดียวก็ได้ครึ่งหนึ่งน้อยๆครับ ก็บ่เป็นหยังเพราะว่า เป็นที่จะเอาหน้าสุดเลยครับนะสุดไปนี่เป็นของไผของมันนะครับนะ เป็นแยกไปเลยครับตามนี่ครับอาจจะได้ตรงซื้อนี่ไปครับเนี่ย ซีกนี่ครับซีกว่างๆนี่ครับนะ ตอนนี้ก็คือแค่ คร่าวๆนะครับท่านได้แบ่งกันจริงจังนะครับนะก็แบ่งไว้ครับนะ ให้ฮู้ไว้ซื่อๆครับนะ อนาคตอาจจะ ได้หรือบ่ได้ก็อีกเรื่องนึงครับนะ นี่ครับนะประมาณนี้ครับนะพื้นที่แปลงปล่อยด้านบนครับนี่ จริงๆก็ว่าจะปลูกหญ้าด้านนี้นะครับนะ แต่กับสวนหญ้าเราก็มีหลายอยู่ครับนะสวนหญ้าเราบ่มีน้อยนะมีหลายอยู่ อยู่ เอ่อทางหนองสิมทางเตยก็ มีครับนะเอาไปแพงโกลาSanMinifarmเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่แหละครับนะก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็น่าจะ ซ้ำนี้ครับยาวเติบอยู่ครับนะเฮาก็มา เอ่อ นี่ครับโซนพื้นที่นี่แม่นหมดครับนะ ทำด้านหน้าก็ติดถนนครับนะแล้วก็ด้านหลังก็ติดทุ่งนานะครับนะ อ้าวบ่ฮู้เรื่องเลย คลิปนี้พอซ้ำนี้นะครับSanMinifarmก็มา ทักทายกันบ่มีหยังทายกันนี่นะครับเก็บภาพรายละเอียดพื้นที่สวนพื้นที่แปลงหญ้าคอกงัวพื้นที่บ้านแล้วกันเพื่อ ไว้ถ้าเบิ่งนำให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับนะอยู่แบบอีสานบ้านเฮาครับนะอยู่แบบนี้นะครับนะ ถ้ามีพื้นที่มีหยังก็พออยู่ได้ครับนะ ก็ถ้าเฮา บ่ขี้คร้านนะครับนะบ่ขี้เกียจก็ ทำไปเฮา มีที่มีนามีข้าวนะ มีที่มีหยังก็พอเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ครับนะแล้วก็ ก็ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของได้ก็อยู่บ้านเฮาก็บ่เสียหายครับนะบ่ได้เช่าบ้านไม่ได้เช่าข้าวไม่ได้ซื้อนะครับนะ แล้วคลิปนี้เอา ไปไป บ๊ายบายครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ กำลังใจSanMinifarmนะครับเนาะเล็กๆน้อยๆพอได้ค่า น้ำพริกปลาทูครับพอได้ ค่าน้ำ ปูน้ำปลาผงชูรสไปสั่นนะครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ